สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Begin My Project ครับ ครับผมวันนี้ก็อย่างที่เราบอกเอาไว้ก็คือ ผมจะมาทำคลิปประกาศกิจกรรมฉลอง ห้าพัน Subscribe ของผมนะครับอ่ะ ทีนี้อ่านี่ผมเตรียมกระดาษไปเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าผมไม่น่าจะทายไอเพลงอนิเมะที่ทุกคนส่งมาให้ผมเนี่ย ประมาณร้อยกว่าเพลงนะครับผมไม่น่าจะทายถูกเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่เรียกว่าเลขที่ชอบอะไรที่ผมให้ทุกคนหามาคือ ถ้าเกิดผมทายของใครไม่ได้เว้ยผมก็จะเขียนเอาไว้ในกระดาษอย่างนี้ แล้วก็ เราค่อยไปสุ่มกันทีหลังว่าถ้าเกิดผมทายไม่ได้มากกว่าสามเพลงก็คือสามรางวัลที่ผมบอกไปแหละ อ่ะครับผมก็คือ เดี๋ยวเราทวนกติกาก่อนคือเพราะว่า เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมเนี่ยเปิดเพลงมา แล้วก็สิบห้าวินาทีผมก็จะทายเพลงนั้น ถ้าเกิดผมทายไม่ได้ก็ ผมคุณก็จะได้รางวัลไปแต่ว่าผมก็จะจดไอ้เลขไอ้ที่เลขที่ชอบเอาไว้ตรงเนี้ยเพราะว่า กลัวว่า <laughs> ผมคิดว่าผมทายไม่ได้หลายเพลงแน่ๆเลยก็เลย เอาไว้สุ่มกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มกันตอนท้ายคลิปอ่ะโอเคเริ่มเลยเพลงแรก
อ่ะครับเริ่มกันเลยนะครับผมกับเพลงแรกพร้อมไหมครับผม
อ่ะพร้อมเอาเลย
พร้อมครับเลย
สิบห้าวิ
ไป
บ้า มันมีการ์ตูนเรื่องนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอ
เพลงไม่ได้สะดุดแต่อย่างใดนะครับ เพลงมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ถามว่าถามว่าคนที่คุณกดเคยดูเรื่องนี้ไหม
ไม่เคยครับ
<laughs> แม่งเพลงแรกก็ไม่รู้แล้ว
น่าจะเป็นหนังนะครับผม
อ่าเฮ้ยตอนนี้เหมือนนั่งทำข้อสอบเลยอะจริงๆ
นี่ไงชื่อเรื่องชินเซไกโยริเอนดิ้ง
ทุกคน ครับผมไม่รู้ครับเพลงนี้บอกเลขมาเลยครับเลขอะไร
สามสิบสามครับผม
สามสิบสามคนแรกนะครับผมจดจริงๆนะทุกคน
คนแรกก็เกมแล้ว
คนแรกก็เกมอ่ะ อ่ะคนต่อไปเลย
คนต่อไปนะครับผม โอ้โหเน็ต รอเน็ตแป๊บ ไว้ใจไม่ถอดได้จริงหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค อืม
อันนี้คือมันเล่นคลิปแล้วใช่ไหม
ยัง เน็ตเน็ต มาแล้วมาแล้ว
สิบห้าวิแล้ว
สิบห้าวิแล้วครับผม
โอ้โหคนเราก็ยังไม่ได้ยินเสียงเลย
ยังไม่ได้ยินเสียงคนร้องเลย
ทำนองนี้จากการวิเคราะห์นะ
ว้าว
ตอบเลย นารุโตะแน่นอน
นารุโตะ
เออนารุโตะเรื่องนารุโตะ
นารุโตะนะครับ
อ่ะ บอกเลขเลย
เอ็กเตอร์ดาเซอะไรเนี่ย มันไม่ใช่นารูโตะแน่ๆยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
อ่ะฮะ
โอเคมันชื่อมันคืออนิเมะอะไรนะอยากรู้อะ
เมกากูซิตี้แอคเตอร์
ว้าวไม่เคยดูเด็กสมัยนี้เขาดูการ์ตูนอะไรกันปะ
คล้ายๆโทโชโปรเจกต์หรือเปล่าวะ
อ่ะเพลงต่อไป
อ่ามามามาเพลงต่อไป โอ้โห เพลงแต่ละเพลง สงสัยจะได้ทุกเลขซะมั้ง เฮ้ย
ว้าว
เพลงนี้น่าสนใจอยู่นะครับผม
เอ่อโอ้โห เพลงนี้
แล้ว เคยฟังไหมครับ บอก
ไม่ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคย ไม่คุ้นเลย
เกมแล้ว
ไม่คุ้นเลย
แค่นี้ก็เกมแล้ว
พี่คนที่สาวแล้วอ่ะยอมยอมไม่รู้จริงไม่รู้
Hunter x Hunter
โอ
อี ดี หนึ่ง
้ โอ้ว่าวอเรื่องนี้การ์ตูนนี้โคตรตำนาน
เลข
อ่ะ
เลขหนึ่งนะฮะ
เลขหนึ่งเลยนะศูนย์หนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยว ชิบหายแล้ว เลขอะไรวะ เลขยี่สิบเก้าบอกว่า
อ้าว
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
อ้าวยี่สิบเก้าไม่ได้เหรอ
เฮ้ย เมื่อยี่สิบเก้าเหรอ เมื่อกี้ยี่สิบเก้า
อ่ะ
สามเก้า เออ
อ่าสามเก้านะ
เลื่อน เลื่อน งง คน คนทำงงเอง
โอเคสามเก้า
นะ
กูว่าร้อยกว่าคนเนี่ยกูได้เขียนเต็มเนี่ย
ว่าเราบอกเลขไว้ก่อนเลยดีกว่า ดูจากทรงแล้วเนี่ย เราจะได้จดทุกเลข
เอางั้นเราเลือกทายแล้วเราสุ่มเลขเลยวะ
นะ
เฮ้ยเราเลือกทายให้เราสุ่มเลขเลยไหมอ่ะต่อไป
อ่ะ ต่อไปนะครับ
อืม
เลขนี้เลขหนึ่งเนาะ ไป
โอ้โหเพลงนี้หยุดเลยหยุดเลย
เฮ้ย
บ้าบอเฮ้ยนี่มัน
ปาจัดว่ะ ง่าย
นี่มันช่องอะไรคุณเนี่ยบัดดี้ไฟ
เอ้ย ขอผ่าน
ถูกปะถูกปะ เออมาแล้วหนึ่งเพลงแล้ว
เพลงแรกนะครับ ที่ตอบได้
เพลงแรกเพลงแรกกูมาแล้ว
แสดงความดีใจกับเจ้าของช่องด้วยนะครับ ที่ตอบได้เพลงแรก ทำไม่ได้เลยนะ ได้ข้อเดียว
เฮ้ยเพลงนี้ เคยฟังเคยฟัง
ชื่อ
เดี๋ยวออกมาเลยพักก่อนนึกชื่ออยู่
เรื่องอะไรดีกว่าเขาทายเรื่องใช่ไหม
เออถ่ายเรื่องถ่ายเรื่อง เคยฟัง เคยฟัง
ทุกคนก็เคยฟัง
เคยฟังเพลงนี้เพราะมาก
แต่ผมไม่รู้มันเป็นเพลงอนิเมะไหมไง
โอ้ยเดี๋ยวนะนะ
ใช่มันเป็นเพลงอนิเมะเปล่า
มันเป็นเพลงที่มี มันมีผู้หญิงใช่ไหม ให้มันเป็นผู้หญิงใช่ปะ
อืม
มีเจ็ดคนปะ
เจ็ดคนเปล่าวะไม่ไม่ว่าไม่ใช่เรื่องนั้นนะไม่น่าใช่เรื่องนั้น แต่มันใช่เพลงอนิเมะปะ
เฮ้ยมันเป็นเพลงอนิเมะเคยฟังอยู่เคยฟังด้วยแล้วก็ชอบด้วยเพลงนี้มันเพราะมาก
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อมันเพลงอ
มันรู้ชื่อเรื่องกันดิ
นิเมะจริงมันเป็นเพลงอนิเมะจริงแต่จำชื่อเรื่องกันไม่ได้ครับ
เออใช่เพราะว่าจำชื่อเรื่องไม่ได้จริงๆแต่เคยฟังเคยฟังเพลงนี้ชอบมากเพลงเพราะมาก
เฮ้ยมันมีเจ็ดคนจริงๆเหรอ
เอาแล้ว
เจ็ดจริงๆด้วย
เอ้ยใช่เหรอ ว่า
เจ็ด
ไทยตอบตอบเลยแล้วกัน
เจ็ดปะวะ เฮ้ยแน่ใจเหรอ <laughs> เฮ้ยอย่าอย่าเชื่อมั่นคนที่อยู่หลังกล้องนะฮะ
เฮ้ยมันมีเจ็ดคน แต่แต่กูก็ไม่แน่ใจว่ามัน
มันไม่ได้โฟกัสเจ็ดคนอะมันเป็นฮาเลม <laughs> ดูยังไงดิ
ตื้อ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  มันร้องอาริกาโตะอาริกาโตะเดี๋ยวนะ ไอ้นี่วะ Secret Seven
ใช่ปะวะ
ใช่ไหม
ชื่อมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอะ
เอา
Secret Base คืออะไรวะ
อ๋อการ์ตูนดิใช่ไหมชื่อ Secret Base
อ๋อ
ใช่ปะ
อนุฮานะ ทุกคนจำชื่ออนุฮานะไม่ได้นะครับผมทุกคนก็จำชื่อเพลงได้แต่เราจำชื่อ
กูจะโดนติงเกียนไปเนี่ย
โอ้ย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  stop ไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อยากเปลี่ยนคนไทยหลังกองมามันมันรู้อีกแหละ
คนไทยไม่รู้ไม่รู้แต่เห็น เอ็ม วี รู้เลย <laughs> คือรู้จักเรื่องนี้
ตอบไปเลย
ต่อไป
ไม่รู้
อนิเมะเรื่องไม่รู้
ไม่รู้
เอาเอาเลขไปจดก่อนนะครับผมเลขเก้าสิบห้านะครับ
เก้าสิบห้า
เคอง
โอ้โหพอชื่อมานี่รู้จักเลย ที่มันเป็นนักดนตรีใช่ไหม
นักดนตรี สี่คนมีอีกอีกคนนึงมาเป็นมือกีตาร์โซโล่
อ๋อ รู้จัก
เออ ชีวิตกูเลยเคอง
เออว่ะคือจริงๆมันก็มีเพลงอนิเมะหลายเพลงนะที่ คือเรารู้ชื่อแต่เราไม่รู้ โอ พี มัน
อุ้ยหลุด
อ่ะ เรื่องอะไรวะไม่รู้เพลงมาเรียกอะไรอ่ะ
เลขเฮ้ย
เพลงมัน
เลขนี่มันแต่มันปะ
อ่ะ เลขอะไรไม่รู้ เลขอะไรบอก
เลขของเขาก็คือเลข
อ่ะ อ่ะ